พี่ลูซี่มาแล้วค่ะ โอเคอ่ะตบมือ5 ครั้ง 1 2 3ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม นักเรียนทุกคนทำความเคารพสวัสดี เลยเด็กๆลองทายสิคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน อุ้ยเรียนเรื่องต้นหญ้า แล้วเพื่อนๆคนอื่นล่ะเรียนเรื่องอะไรคะคิดว่าเรียนเรื่องอะไรลูก เรื่องต้นข้าวบางคนบอกว่าเรื่องต้นข้าวอ่ะแต่ก่อนที่เราจะเรียนวันนี้ครูเข็มนะขี่รถมอเตอร์ไซค์นะไปหาพี่ลูซี่ที่กาสอนกสิริเลยไปให้พี่ลูซี่เนี่ยมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องอยู่บนโต๊ะนี้ต้องให้พี่ลูซี่มาบอกโอเคไหมคะได้ไหมคะได้ไหมคะโอเคเดี๋ยวครูเข็มไปตามก่อนนะ
โอเค
โอเค
Okay, teacher done with one, two, three. พี่ลูซี่ Come out.
พี่ลูซี่มาแล้วค่ะ อ่ะวันนี้พี่ลูซี่เนี่ยจะมาสอนเด็กๆเรื่องชนิดของข้าว พูดตามพี่ลูซี่ชนิดของข้าว เบามากชนิดของข้าว โอ้เก่งอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรู้ชนิดของข้าววันนี้พี่ลูซี่มีคำคล้องจองเกี่ยวกับชนิดของข้าวมาฝากเด็กๆด้วยนะ ให้เด็กๆพูดตามพี่ลูซี่นะคะคำคล้องจอง ชนิดของข้าว ข้าวเหนียวข้าวเจ้า ชาวไทยทุกถิ่น ปลูกเอาไว้กิน บ้างเอาไว้ขาย ข้าวหอมมะลิ นิยมทั่วไป ช่วยสร้างรายได้ ชาวนาเอ๋ย วันนี้พี่ลูซี่จะมาสอนเด็กๆเรื่องชนิดของข้าวแต่ว่าก่อนที่มันจะเป็นข้าวเนี่ยมันก็ต้อง ทำอะไรก่อนคะไปทำนาหว่านข้าวแล้วก็ต้องมีการเจริญเติบโตของข้าวใช่ไหมคะ เรามาดูการเจริญเติบโตของ กันว่ามันก่อนที่เราจะมีข้าวกินเนี่ย มันเป็นยังไงมาก่อน เอ๊ะเราต้องทำอะไร ก็จะมีชาวนาเนี่ยเขาไปหว่านข้าวตรงนี้ ชึบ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 หว่านใส่ในนาชึบ ชึบ ชึบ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 
กินหน่อยกินหน่อย
หว่านข้าวเสร็จปุ๊บ เมื่อเวลาผ่านไป 7 วัน 7-14 วัน ข้าวก็จะ ค่อยๆงอกออกมา จากเมล็ดข้าว ค่อยๆออกมางอกเป็นต้นเล็กๆ เมื่อผ่านไปอีก 30 วัน ต้น งอกของข้าวเล็กๆก็จะเติบโตกลายเป็นต้นกล้า นี่ค่ะต้นกล้าตรงนี้ ค่อยๆสูงขึ้นนะ ผ่านไปอีก 30-40 วัน ต้นกล้าก็แตกกอ ใหญ่มาก แตกกอเยอะมากเลย เสร็จแล้ว ต้นข้าวที่แตกกอเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปอีก ก็จะมีรวงข้าว มีดอกข้าวเล็กๆ ค่อยๆเกิดออกมาเห็นไหมคะ ค่อยๆเกิดออกมาจากต้นข้าว เมื่อเวลาผ่านไปอีก 3 เดือนเลย ต้นข้าวจากสีเขียวที่มี ดอกข้าวเล็กๆก็จะกลายเปลี่ยนสีเป็นสี เหลืองทองเลย เต็มทุ่งนาเลย แล้วก็จะมีรวงข้าวออกมา มีรวงข้าวออกมาเป็นสีเหลืองเหมือนกัน แล้วเมื่อต้นข้าวเนี่ยกลายเป็นสีเหลืองทองแล้ว ชาวนาก็จะใช้สิ่งนี้คืออะไรนะ เคียวเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว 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 แล้วก็ออกมาเป็น ข้าว นี่นั่นเอง เห็นไหมคะ เราเกี่ยวออกมาแล้วก็กลายเป็นเมล็ดข้าวอันนี้ค่ะ นี่ หนึ่ง สอง สามนี้พี่ลูซี่มีข้าว 3 ชนิดมาให้เด็กๆได้ดูกันเลย จะให้เด็กๆไปสำรวจไปสังเกตว่าเอ๊ะข้าวแต่ละชนิดเนี่ยมันแตกต่างหรือว่ามันเหมือนกันยังไง อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการสังเกตคืออะไรคะ มันคืออะไรลูก มันคือแว่นขยาย ให้เด็กๆหยิบแว่นขยายคนละ1อันค่ะ อันไหนก็ได้อันไหนก็ได้เลย อันเล็กก็ได้ อันใหญ่ก็ได้ค่ะ มา แล้วเราก็ลองส่องลงไปในข้าวดูสิ ลองส่องดูสิคะ เอ๊ะ ข้าวเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงนะ แล้วสีมันเนี่ยเป็นยังไง เอ๊ะครูเข็มแล้วก็พี่ลูซี่เนี่ยนะ โอ้ข้าวมันเป็นแบบนี้ไหนลองจับดูได้ค่ะลูกจับดูได้จับดูได้เลยเอ๊ะลองสัมผัสเด็กๆโอ้ยลองดมดูซิลองดมดูซิ มันมีกลิ่นยังไงนะ มันมีสีอะไรมันมีอะไรอยู่ในนี้ จับดูได้นะโอ้ยมันเป็นแบบนี้เองเหรอจับดูได้ดมดูได้ค่ะดมดูได้ด้วย ดมดูกลิ่นดูสิมันเป็นกลิ่นยังไง5แล้วให้เด็กๆวางแว่นทำไมข้าวตรงนี้เป็นแบบนี้ทำไมข้าวตรงนี้ถึงเป็นแบบนี้อุ้ยแล้วอุ้ยดูสิ
อะไร
ขยายลงไปในนี้ค่ะ
อะไรไม่รู้
โอ้มันคืออะไรก็ไม่รู้จับดูได้ค่ะจับดูได้เลยจับดูได้
อะไร
มันเป็นแบบยังไงนะ อุ้ยดมได้ด้วยนะลองดมได้ด้วยนะลูกดมได้ด้วยนะ หยิบออกมาส่องถ้าเด็กๆมองไม่เห็นเด็กๆหยิบขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ส่องได้เลยเหมือนขวัญข้าวเลยเหมือนขวัญข้าวหยิบขึ้นมาแล้วขวัญข้าวก็ส่องดู ลองดมดูสิ มันมีกลิ่นยังไงนะ โอ้คืออะไร ตอบให้ดังกว่านี้ เอามือก่อนมาพี่ลูซี่จะเฉลยแล้วนะ ว่าข้าวที่เราไป สำรวจมาเนี่ยมันคือข้าวอะไรอ่ะ อันที่หนึ่งนี่ชื่อ ข้าวเปลือก มือข้าวหอมปุ๊บมันมีสีอะไรคะ สีขาวเลยแล้วก็เป็นเมล็ดเมล็ดใช่ไหมคะมีสีขาวขุ่นๆแบบนี้เขาเรียกว่าข้าวเหนียว ใส่เลยข้าวชนิดนี้ชื่อว่าข้าวสาร เราก็ได้เห็นสังเกตแล้วก็จำแนกได้แล้ว สายก้น5ครั้ง วันนี้นะคะพี่ลูซี่มีเกมทายสิฉันน่ะคือข้าวอะไร ฉันคือข้าวอะไรนะ แล้วเรามาดูเกมกันว่าวันนี้เกมทายสิฉันคือข้าวอะไร มันคืออะไรกันแน่ข้อที่หนึ่ง พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ เขาบอกอันไหนคือข้าวเหนียว อันนี้หรืออันนี้ ให้ซันนี่แล้วกันซันนี่ไหนคือข้าวเหนียวคะ มาซันนี่มากดได้เลยมาซันนี่มากดตรงนี้ตรงนี้ค่ะดูซิมันจะถูกไหมอ๋อถูกไหมคะถูก ข้าวเปลือกมาจับเลยมาจับเลยมาจับเลย อ่ะก่อน ปึ๊บเจ้าขุนบอกว่าอันนี้คือข้าวเปลือกดูซิจะถูกไหมโอ้ถูกจริงด้วยตบมือให้ข้าวเจ้าขุนหน่อย ต่อไป ยากกว่านี้อีกเอาให้ยากยากไปเลย เด็กๆตอบไม่ได้แน่ พี่ลูซี่รู้ว่าเด็กๆตอบไม่ได้แน่ ต่อไปคือข้าวสาร ใครรู้จักข้าวสารเอามือกอดอกเอามือกอดอกนั่งก่อนค่ะเอามือกอดอกครูเข็มนับ1 ถึง 3ยกมือเลยนะ1 2 3ชึบหลิวมาค่ะหลิวมา อันไหนคือข้าวสารนะระหว่างอันนี้กับอันนี้คะ อันไหนคะลูกไหนคือข้าวสาร อันไหนคะเออมาจับมาค่ะมาจับ มาจับเลยชึบอ่ะครับ อุ้ยหลิวบอกว่าอันนี้คือข้าวสารแน่เฮ้ยถูกไหมคะถูกตบมือให้หลิวด้วย สี่แล้วนะ ต่อไปอุ๊ข้าวเหนียว อุ้ยแล้วมันต่างกันยังไงเนี่ยใครตอบได้เอามือกอดอก1 2 3อลิสเนี่ย ไปดูสิคะอันไหนคือข้าวเหนียวอลิส ไหนข้าวเหนียวคะอันนี้ใช่ไหมใช่ไหมคะ ลองกดดู ดูซิดูซิอลิสบอกว่าอันนี้คือข้าวเหนียว ปึ๊บ อันนี้ใช่ไหมคะ โอ้ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะไม่เป็นไรโอเคไฟโอเคไม่เป็นไรค่ะ ให้กำลังใจเพื่อนเก่งมากใช่ไหมคะเรามาดูข้อสุดท้ายไม่เป็นไร อีกข้อหนึ่งข้อที่5โอ้เขาบอกว่าข้าวสวย ข้าวสวยเอามือกอดอก นะ1 2ยังไม่สามยังไม่สามนะ1 2 3ข้าวหอมมาค่ะข้าวหอมมาเร็วอันไหนคือข้าวสวยกันนะอันไหนคือข้าวสวยคะ ข้าวสวย โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ต่อไปไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ข้าวหอม ตอบข้อต่อไปด้วยอันนี้คือแล้วฉันล่ะคือข้าวอะไร เด็กๆรู้จักข้าวนี้ไหมคะ ข้าวอะไรคะ มันคือข้าวเหนียวทุเรียนหรือว่าข้าวเหนียวมะม่วง มันคือข้าวเหนียวทุเรียนหรือข้าวเหนียวมะม่วงคะ อันไหนคือข้าวเหนียวมะม่วงคะข้าวหอม อ๋ออันนี้หรืออันนี้ อันนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปนี่ค่ะ ใช่นี้หรือเปล่า โอ้โหตบมือให้ข้าวหอมหน่อยโอเคค่ะ โอ้โหคะแนนเราเยอะมากใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือ เกมทายซิฉันคือข้าวอะไรเด็กๆสามารถตอบได้ทุกคน เลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งชนิดของข้าวมีข้าวอะไรบ้าง ชนิดที่หนึ่ง ชนิดที่หนึ่ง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  อันนี้คือข้าว ดูดีๆดูให้ดีอันนี้คือข้าว ข้าวอะไรคะ ดูดีๆดูกันดีๆข้าวอะไรคะ ข้าวอะไรคะ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวเหนียว เก่งมากและสุดท้ายต่อไป ข้าวอะไรคะ ข้าวอะไรนะคะ ครูเข็มอยากฟังข้าวหอมพูดจังเลยพี่ลูซี่อยากฟังข้าวหอมข้าวหอมนี่คือข้าวอะไรนะคะ โอ้ข้าวอะไรคะ ข้าวสารนั่นเอง ตบมือ5 ครั้ง โอ๊ยมดตะนอยเจ้ามดตะนอยจ๋า เจ้ามดตะนอยจ๋า เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้ครูเข็มนะมีกิจกรรมสร้างสรรค์ให้เด็กๆด้วย ชื่อว่า เด็กๆนั่งรอนั่งรอนั่งรอเอาก็ติดเก้าอี้ชึบเดี๋ยวเข็มขออนุญาต วิ่ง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 มาชึบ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 อุ้ย มีอะไรก็ไม่รู้อยู่ในจานใบนี้ กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราวันนี้ก็คือ โรยเมล็ดข้าว อันนี้ครูพี่ลูซี่เนี่ยมีข้าวสารมาเห็นไหมคะมีข้าวสารมาชึบแล้วจะให้เด็กๆเนี่ยทากาแล้วก็โรยข้าวลงไปให้เป็นข้าวของตัวเองโอเคไหมคะ ง่ายมากเดี๋ยวเราจะให้ทาเด็กๆทาแล้วก็โรยข้าวลงไปแต่ว่าเจ้าน้อยจ๋า เจ้ามดตะนอยจ๋า ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์โรยข้าวเนี่ย มดตะนอยร้องเพลงเสียงดังได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เจ้ามดตะนอยเจ้ามดตะนอยจ๋า เอากิ่งไม้ขึ้นมากิ่งไม้ของเจ้ามดตะนอยอยู่ตรงไหนเจ้ามดตะนอยกิ่งไม้ตัวเองอยู่ตรงไหน3 4มดตะนอย โอ้ยตดเบามากตดเบามากเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เจ้ามดตะนอยตดเบามากเอาใหม่เอาใหม่กิ่งไม้กิ่งไม้มากิ่งไม้มา3 4มดตะนอยไต่ต้นพริก โอ้โหตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ โอ้โหเจ้ามดตะนอยเปิดเสียงดังมากอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันคนที่หนึ่ง เจ้าขุนค่ะ เจ้าขุนมาเร็ว ไปก่อนค่ะนั่งรอเข็มนะ ต่อไปเนเน่ค่ะ เนเน่ เนเน่ค่ะ เนเน่ไหนนะ ต่อไป